สวัสดีครับพี่น้องพาพี่น้องครับมาอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ งานทอดกฐินครับผม งานทอดกฐินวัดใหญ่ชัยมงคลครับกำลังจะแห่ผ้าไตรกฐินนะครับ เขายังวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลครับด้านนู้นก็เป็นเจดีย์เก่านะครับ สมัยสุโขทัยครับหลายร้อยปีแล้วครับพี่น้อง ด้านนู้นเป็นเจดีย์เก่านะครับ สมัยสุโขทัยครับสมัยหลายร้อยปีแล้วครับ บรรยากาศครับกำลังตั้งขบวนครับ แห่ กฐินเข้ายังวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ แห่กฐินเข้ายังวัดใหญ่ชัยมงคลครับบรรยากาศ สวนใหม่สวนไผ่นะครับ อยู่ที่วัดใหญ่นะครับ
พร้อมหรือยัง
อยู่ที่วัดใหญ่นะครับ
ยัง ร้อนนะแต่หากว่าอยากไปพร้อมมันที่ร้อนนะ
อยู่ที่วัดใหญ่นะครับ เตรียมจะ
พระจะสวดแบบใจเย็นนะเดียว
แห่กฐินนะครับ เขายังศาลานะครับ พี่น้องครับมาอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลงานทอดกฐินสามัคคีครับผม
อ่าพร้อมแล้วเนาะ อาโยมที่นั่งอยู่แล้วก็โยมที่เดินมา ที่เป็นขบวนนะก็ขอให้โยมสวดอิติปิโสตามเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ขบวนแห่กฐินครับ
สัมมา
ป่าไตครับ
สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต
ขบวนแห่ ผ้าไตรครับแห่กฐินครับ
อะระหะโต
วัดใหญ่ชัยมงคลครับ
สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุ
แห่กฐินครับแห่ผ้าไตรนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
ทโธ วิยจาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ
บนแห่ผ้าไตรแห่
ตินวา
กฐินนะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
คา โต ภะคะวะตาธัมโมสันติยติโกอะกาลิโก เอหิปัสสิโกโอ ปะนะยิโกปัจจตังเวียติตังโต เวียโย เฮียติสุ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะ
ขบวนแห่กฐินนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
สังโฆ โย ยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันตปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอา หุนายโย อาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเกตังโลกัสสติจยันโต โพธิยามุเลสา กยานังนันทิวัน
บรรยากาศการแห่ผ้าไตร
โน
แห่กฐินนะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ
เอวัง วิชโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปราชิตา ลังเกติเตปะทเวโก ทะเลอภิเสเกย มาบุญทานังอาทาปะโท ปะโมทติสุนา จันสุมังคลังสุปาปะตังสุ
เอาเอาใหม่
ติตังสุขโนสุ
เอาพระไตรมาไว้
โยจะสุหิทังรัมม
อ่าต่อ
จาริสุปทังกินังกาย
ที่ให้ปู่ไว้ก่อนลูก
กัมมะ ปาจาธัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโนธัมมังปณิยติเตปะทังกินังปะทังกินานิกโรนรพันตาเต ปะทังกิเน
โยมวางพุ่มไว้ที่เหมือนเดิมนะ ส่วนพระไตรโยมเอาไว้ที่ตักของโยมก่อน
น้อยน้อยมาไว้พี่ นี่ไว้กับแม่นี่ ไว้ตรงนี้ครับมันจะได้
เดี๋ยวเราจะจะมาเเดี๋ยวเราจะเจริญธรรมจักรกับปวัตนสูตรกันเนาะ โยม จากวัดหลวงพ่อพระธรรมกายนะมานั่งข้างหน้าเลยนั่งแถวหน้า แถวหน้า เออบัวตั้งตรงนี้เออตั้ง โยมเป็นตัวแทนนั่งแถวหน้าเลยแถวหน้า
ขบวนครับผมแห่กฐินครับ วัดใหญ่ชัยมงคลครับ
เออนั่งเลยใครเป็นประธานใครเป็นคนกล่าวนั่งหน้า
ขบวนเข้ามายังวิหารแล้วครับเดี๋ยวทำพิธีครับผม
เออนั่งยกเท้าเอออย่างนั้นอย่างนั้น โยมพานเออพาน
ทำพิธี
แต่ขยับสแตนหน่อยพระมองไม่เห็น เออขยับสแตนนะแล้วไมค์อยู่ตรงไหน ทำไมอยู่นี่ครับ เอออย่าไมค์ทำไม
บรรยากาศครับภายในวิหารครับ วัดใหญ่ชัยมงคลครับ ทอดกฐินสามัคคีครับ
เออนะต้องตั้งนี่เออใช่ไหมตั้งนี่
ทอดกฐินสามัคคีครับ วัดใหญ่ชัยมงคลครับ
ทำไมไป เออ โยมพี่ผู้ใหญ่ทำไมไปเสียบที่ทางทางไป เอออย่างนั้น อยากจะสวดอยาก เดี๋ยวโยมหายเหนื่อยแล้วก็จะใคร ขอพานขอพานมาให้ท่านนายอำเภอหน่อยตั้งตรงเนี้ย เออขอพานมาให้ ท่านนายอำเภอตั้งพระไตรหน่อย เออแนนโยพาน มาให้ท่านนายอำเภอตั้งพระไตร
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมที่น่าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม
เดี๋ยวโยมนั่ง สงบ